KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
จะมาเล่นเหรอลุง มาเฉย
มาน่าจะมาหามั้งไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอคุย
อยู่
ว่าใครจะมาสมัครเข้าแก๊งไม่เห็นติดต่อมาเลย
ไม่มีหรอก แล้วใครแล้วเขาไม่รู้ได้ไงว่าเรารับสมัครเราไม่ได้รับสมัครนะ
ไม่รู้เขาเดินมาบอกแบบตอนแรกผมอยู่ที่แลนด์เขาเดินมาบอกเฉยๆว่าอยากเข้าอยู่แล้วครับ
เขาดูสเก็ตขาวมา
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เบน
เบนฟิก้า
สวัสดีครับอันนี้ขายใช่ไหมขาย100 โลใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคครับ ซื้อบัตรโอนหรือยัง
ซื้อแล้วครับ
โอเคครับ
นั่งนั่งบนรถเลย
โอเค อ่ะอันนี้ไม่ใช้แล้วเหรอหรือไปใช้300 โลเหรอ
เออขี้เกียจแล้วครับ
อ๋อขี้เกียจฟาร์ม
ใช่ครับ
โอเคครับ
กระเป๋าอะไรครับ
2041ครับ เดี๋ยวดูแลต่อให้
กระเป๋าอะไร
202041ครับ2041
โอเคครับ
ยิ้มยิ้มทำไมครับเนี่ย
เออ เขินเสียง เรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับแมรี่
อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ ฝากอะไรครับเดี๋ยวให้เงินกัน
เกือบไม่เอาตังค์
อ่ะฮะ เขินเสียงผมเนี่ยนะ ไม่ค่อยมีคนเขินเสียงผมนะเนี่ย เปล่าเลยครับ
1641ครับ
เที่ยวไปไม่เป็นเลยกู1641โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยคุณอยู่แก๊งเหรอใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรออยู่แก๊งอะไรอะบอกได้ไหม อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวดูแลให้ไม่ต้องห่วง
โอเคครับ
ครับ
เดินไปฝากตังค์ครับ
อ๋อครับ เอ้า ไปส่งอะไรไปส่งไหนล่ะ
ฮะ
เขาไม่กล้าเดินมาเลยทีนี้
อะไรนะไม่ใช่ครับ อ๋อเออเอองั้นมึงจ่าย คุณโลก็ได้ทีเดียวกูจะได้ไม่งง
แค่คำคำเดียวอะทำแก๊งแตกเลย
จริงจริงจริง
<laughs>
เนี่ยก็คือแล้วมึงก็ไปแบ่งกันเองสองคน
โอเคได้เดี๋ยวกูจัดการให้
เนี่ย
เดี๋ยวกูบอกกูพิมพ์บอก
เขามีรถอยู่แล้วเปล่าเออ ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ปกติทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ยืนแลน
ไปส่งเลย
ฟาร์มเหรอ
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองถามนะ <coughs> ไปส่งไหมครับ จะไปไหนหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ไปส่งไหม
เออ เออ
ครับ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
มาเดี๋ยวไปส่งไปไหน
นั่นสิ
<coughs>
ว่าแต่คุณชื่ออะไรอ่ะ
อืม ชื่อเอเรียลครับเอเรียล เอเรียล
โอเคครับ
ไหนลองทวนสิ
เอเรียล
อ่าถูกต้อง
เอเลียน
เอ้า ทำไมรอบสองผิดเนี่ย เอเรียลเอเรียลเรียกเรียวเฉยๆก็ได้ครับ
เอเลียนน่าจะ พอดี
เอเรียล
เอเลียน
อืม
นี่เพื่อนคุณหรือเปล่า
<coughs> ใช่ครับใช่ใช่
อ้าว
มันเพี้ยนเพี้ยนนะครับ
เขานอนทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนครับมันชอบมาอะไรกอแกะท่อรถเป็นเงี้ยนะครับ ครับ แล้วคุณทำอะไรอ่ะปกติทำอะไรเนี่ย
ปกติฟาร์มรอบเมือง
อ้าวขายแล้วเหรอขายรถแล้วก็ไม่ฟาร์มแล้วอะดิ
เออเอารถ300 โลพี่มาใช้
อืม โอเคครับ
แล้วคุณทำอะไรปกติ
ผมเหรอ ฟาร์มรอบเมืองผมก็ทำนะ นานๆทำที
อ๋อก็หมายถึงปกติ
อ๋อตัวที ปกติไม่ค่อยทำอะไรเลย
โอเคแล้วมีตังค์ได้ไง
เอ่อ แข่งลงแข่งรถอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ <coughs>
ขับรถตึงปะ
อือหือ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
คุณจะยิ้มทำไมอ่ะถ้าคุณยิ้มแล้วจะยิ้มตาม
จะ อ่ะ ครับ ผมไม่ได้ยิ้มครับ ปกติเลยอันนี้
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
โอเคปกติก็ปกติ
<coughs> อือฮึครับผม
เกินจริงนะเนี่ย
อ่ะ เสียงผมเนี่ยนะเขินเสียงผมเนี่ยนะ ไม่เคยมีใครเขินเสียงผมนะเนี่ยรู้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่มันเขินไง
ไอเลี้ยว
ฮัลโหลครับพี่
เก็บพี่เก็บไอ้ร้อนร้อนโคตรร้อนเลยว่ะ
เก็บอะไร
เก็บไอ้ใบเนี่ยร้อนไม่รู้ร้อนร้อนขนาดร้อนมากอะ
เออ ทำไม
แบบไปบอกเฉยพี่ร้อน
มันก็ต้องสู้ชีวิตอย่างนั้นแหละคนเราอ่ะ
ร้อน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  ร้อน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 
อ๋อโอเคโอเค ใช่ครับ
72734เอเลี่ยนใช่ไหม
เอเรียลครับเอเรียล
เร็วดีครับ
สวัสดีครับ
รถข้างๆนี่ว่างไหมครับข้างๆที่นั่ง
ไม่ว่างครับไม่ว่าง
หึทำไมอะครับ
เดี๋ยวรับเขาไปด้วย
เฮ้ยอันนี้ใครครับเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเอเลี่ยนครับ
เอเลี่ยน
<coughs>
อุ้ยชื่อคล้ายพี่ผมเลย
ใช่ครับ พี่คุณชื่ออะไรอ่ะ
คิดไม่ทันครับ
เออดีเหมือนกัน
ว้าว สาวโชว์
เออแล้วแก๊งเป็นไงบ้างอ่ะได้ตีกับคนอื่นบ้างไหม
แบบ เก้งเหรอยังไม่ได้ตีเลย
อ๋อเหรอ ไปไหนครับเนี่ย
ไปแลนด์เขียวก็ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ อืม อืม ปกติยืนแลนเขียวแล้วครับเนี่ย
ปกติไม่ได้ยื่นแลนเขียวครับ
อ๋อเหรอ
อ่ะ
กดบัตรมายัง
บัตรอะไรมีบัตรเดียวอ่ะ
อ๋อไม่ซื้อมาอีกสามบัตรดิ
เอ็ เอ็งต้องลงเลยใช่ไหม
ทำบัตรอะไร
กระเป๋า
หรือจะไม่ลง
ลง
นะครับจะไม่ลงจะไม่ลงก็บอกอืม
ลงก็ได้ เอา ลงแล้ว งั้นไม่ลงก็ได้ เข้ามานานหรือยังอ่ะ
สักพักแล้วครับหมายถึงแบบตั้งแต่เริ่มเหรอ
ใช
ขอ่โทษครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับ เออไม่นานมากครับ เดือนสองเดือน
เท้าหน่อยได้มะ
เดือนสองเดือนก็ประเทศเพิ่งเปิดไม่ใช่หรอ
เออผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะน่าจะมาหลังจากเปิดเดือนหนึ่งมั้งน่าจะเดือนเดียว แล้วใครมันจะมาเข้าแกงวะไม่เห็นมาอีกที แล้วผมก็ไม่รู้จะไปไหนเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวไปแลนด์เขียวก็ได้เดี๋ยวจะได้ตอมอเพราะว่าเดี๋ยว4
เดี๋ยว โอเค
ทุ่มแล้ว
โอเคครับ
ว่าแต่คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
<coughs> ทำไมอยากเรียกพี่หรือเรียกน้อง
ไม่ได้อยากเรียกน้อง
แล้วคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
เอาถามก่อนถามกลับเฉยเลย
อ้าว ไม่ปกติไม่ค่อยได้บอกใครไงอายุอ่ะ
เอาแล้วบอกไม่ได้เหรอ
<coughs> 20 20 20กว่าอ่ะ
20กว่า แล้วจะรู้ไหมล่ะเนี่ยว่าต้องเรียกอะไร
อ่ะแล้วคุณเท่าไหร่ล่ะ
22
อืมเรียกพี่ก็ได้
โอเคครับพี่เอเลี่ยนไว้เจอกัน
โอเคครับ พอครับพอพอพอ